เนี่ยมีแต่ปันปันอะไร ปัญญาเขาเนี่ยปัญญา กูนี่มีแต่เจอแต่ปัญหาไอ้เหี้ย ปัญหาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เหี้ยเหี้ยใส่เหี้ยใส่เฮ็ดเหี้ยใส่ ไอ้เหี้ย บ้านเมืองยิ่งอยู่ยิ่งอเปหิมึงเผลอมึงจะเผลอ อำเภออำเภอ มิงยามิงมิงยามิงยาเพอ ไม่ลอกว่ะ นี่คือ H H I V นี่คือ O T N A D C คือบางอย่างมันเป็นโรคที่เป็นเนี่ย จะพูดว่าไงกับนี้เราที่เป็นเนี่ยกลั่นแกล้ง กลั่นแกล้งให้มันเป็นหลักที่เป็นของของที่มันเป็น เขาเรียกอีแรงอีกา สี่รอบ มิตซูบิชิ ฮอนด้า อืม เฮ้ย ตั้งแต่อุบัติเหตุเท่านั้นคือหลายๆอย่างมันก็เคลื่อนหมดเลยไง มันไม่ตรงมันไงหรอกที่เป็นอย่างนี้ เอา ไอ้ตัวกันน่ะคือเอาตัวกองไงนักข่าวกองเป็นกองข่าวเป็นนักกองเป็นกองเป็นตัวกองข่าว โอ้ย ข่าวที่ไหนไม่จริง นี่คือข่าวที่เป็นจุดไฟใหม่ไม่ เฮ้ย แซงโคเบน โคเบน ผมใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยตัวคอล็อกตัวคอแฮกเข้าระบบเนี่ยเราที่เป็นเนี่ย ตอนที่เอารถเอาไป ต่ออะไรอะ พรบหรือต่ออะไรเหี้ยพวกนี้มั่ง โคตรสะทุนและชั่วอากาศยิ่ง อย่างน้อยก็แทนที่จะกูไปเนี่ยมันเอา ไอ้คนอื่นไปกับในสิ่งที่เป็นเอาอ้างว่าของเขาของเขาอีเหี้ยโคตรสะทุน มันก็คาราโอเกะคาที่ว่าเป็นคาอะไรอะ เฮ้ย ไม่รู้อร่อยไหม กินทุกวันไหม อร่อยไหม หืมอร่อยไหม หืม อร่อยไหม หืม <laughs> นี่ดินี่ดิ นี่เหรอ มันตัวเล็กแหม เอา นู่นตัวนิดเดียวนั่น นี่ดิมันนี่ดิ ให้จับดิ แย่งกันนู่นนู่นก็มีอันนึงนู่นตัวนู้นน่ะ ข้างหลังนี่แหมเท่โนเท่เนี่ยตัวนี้โนเท่ นี่ก็โนเท่โนเท้า <laughs> หืม <laughs> เงินเต็มอยู่เลย อืม ไม่กัด ไม่กัดไม่กัด ไม่กัดไม่กัด ไม่กัด <laughs> ไม่ได้ครับ แค่นี้กันแค่นี้กัน แค่นี้กัน นี่งอมแมม เนี่ยคือเพื่อนเนี่ย โตเพื่อนเลยเนี่ย ไม่ตัวตัว ว่าไง อืม รถ อืม ดูทางไง มานี่มานี่นี่ เฮ้ยมานี่กันแล้วเฮ้ยมาดูมานี่กันแล้วมานี่นะฮึบ มานี่กันมานี่กันมานี่กันมาดู มานี่กันแล้วมานี่กันแล้วมาเนอะ ฮึบ มานี่กันแล้วชึบชึบชึบ มานี่กันแล้ว เดี๋ยว บักเงิน บักเงิน เอ้ยนะเว้ย ของสุมายังไม่ได้แกะเลย อันนี้น่าจะเป็นหลอดไฟ ไม่ก็อันนี้หลอดไฟหลอดไฟที่ซื้อมาไอ้นั่น นี่นี่หลอดไฟ ฟิวซื้อมาผิดหมดเลยอ่ะฟิวมันคนละคนละไซส์ อันนี้เป็นใน น่าจะเป็นในเนี่ย ที่ครอบนี่หรอที่เป็นในไฟตาอึ๊บ บิ๊กซีเวียดนาม อืม